ครับก็อย่างที่เรียนไปนะครับบนเวทีเมื่อกี้ก็คือว่าจริงๆพวกเราอยากจะ นำสินค้าของพวกเรานะครับซึ่งพวกเราตั้งใจทำมากๆนะครับแล้วก็เอามา วางไว้ใน ช็อปของทรูนะครับซึ่งมีช่องทางการจัดจำหน่ายที่แข็งแรงมากๆนะครับเพื่อทำให้ลูกค้าของพวกเราแล้วก็ลูกค้าของทรูด้วยนะครับได้สัมผัสสินค้านะครับแล้วก็ได้มีประสบการณ์ที่ดีกับสินค้าครับ
ในส่วนของ gadget ก็คือจะเอา gadget ทุกอย่างเลยไหมคะที่มาวาง
ตอนนี้นะครับตอนนี้ก็เน้นไปที่สินค้ากลุ่มที่เป็น mobile ก่อนนะครับแล้วก็ในอนาคตอย่างที่คุยกันไว้ก็คือว่าอาจจะมีสินค้าอื่นๆที่เป็นซีรีส์นะครับเช่นสายชาร์จหูฟัง power bank นะครับมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็พวกเรากำลัง roll out
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้นำสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นและความร่วมมือกันนะคะโดยปกติแต่ละวันเนี่ยเราก็จะมีโอกาสใหม่ๆอยู่แล้วที่มาตอบโจทย์ลูกค้าของ True และ Impact นะคะวันนี้ก็ทาง True และ Impact มีความเป็นอย่างมากกับความร่วมมือในครั้งนี้แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ก็ตอบโจทย์ไลฟ์ของ True แล้วก็สร้างสรรค์คอลเลกชันใหม่ๆแล้วก็รวมไปถึงตัวอุปกรณ์ต่างๆนอกเหนือจากอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเคสมือถือต่างๆด้วยนะคะก็ขอบคุณทางชีฟมากๆค่ะที่วันนี้เป็นความร่วมมือครั้งสำคัญกับทั้ง True และ Impact
ครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ทุก5ปีนะครับมันจะมีตัวคอลเลคชันพิเศษนะครับแล้วก็เป็นลายพิเศษนะครับของแต่ละ character ซึ่งรอบนี้เป็นสนูปี้นะครับซึ่งเราก็เลยเอาตัว สินค้าที่เป็นสนูปี้ลาย75ปีนะครับซึ่งมีความพิเศษมากๆนะครับเราก็มอบให้กับลูกค้าของทรูนะครับ
ก็ตอบทุกโจทย์นะคะในไลฟ์สไตล์ของตลอดทั้งวันของลูกค้าเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น มือถือหรือว่า mobile แล้วก็อินเทอร์เน็ตบ้านนะคะแล้วก็มีการคิดนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นเพิ่มเติมจากที่เรามองเป็นเรื่องของ telco แล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ย True เนี่ยอยากที่จะเป็น Telco Tech Company นะคะในด้านของ AI การพัฒนาบริการต่างๆให้มีความสะดวกรวดเร็วกับชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้นแล้วก็อย่างคอลเลกชันล่าสุดเนี่ยของทางชีฟเนี่ยเป็นสกูปปี้ครบรอบ 75 ปีที่มีเฉพาะพิเศษที่ True Shop เท่านั้นนะคะก็อยากจะขอฝากสิ่งใหม่ๆนี้ด้วยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับผมก็ชอบผลิตภัณฑ์ของ Snoopy อยู่แล้วนะครับผมยิ่งได้มาเห็นคอลเลกชันนี้รู้สึกว่าดีมากๆเลยครับ ได้เห็น Snoopy ออกมาร่วมกับ ก็อย่างที่บอกไปนะฮะ โทรศัพท์เป็นสิ่งที่เราต้องพกไปตลอดเวลาครับผมยิ่งคอลเลกชันนี้นะฮะมีตัวการ์ตูนที่เราชอบด้วยแล้วก็เหมือนพกตัวสนูปี้ไปด้วยทุกที่ทุกเวลาเลย ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับคอลเลกชันนี้ของทาง Sheep นะครับผม Snoopy Collection นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับยิ่งมีของที่ True เท่านั้นด้วยนะครับ
ก็ฝากแบรนด์ Sheep ด้วยนะครับเราเป็นสินค้าแบรนด์ไทยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จัดจำหน่ายอยู่ในช่องทางออนไลน์นะครับแล้วก็ร้านของเราประมาณ10 11สาขานะครับแล้วก็ตอนนี้มีกับฝั่ง True ด้วยนะครับ48สาขาซึ่งเดี๋ยวในอนาคตนะครับเราขยายเพิ่มอีกครับ
ค่ะในส่วนของ True นะคะก็เป็นเพียงความเริ่มต้นในก้าวแรก 48 ช็อปนะคะ ต่อไปเนี่ยนับพันสาขาเลยเนี่ยจะเกิดความร่วมมือที่ยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ทาง True เนี่ยก็เน้นย้ำเรื่องของคุณภาพสัญญาณที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็สิ่งใหม่ๆที่สุดมาให้กับชีวิตของทุกท่านค่ะ
อะไรดี insert.